สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนข่าวดีคนไทยสปสช.มีมติให้คนไทยฟอกไตฟรีทุกกรณีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ในที่ประชุมมีมติให้ประชาชนผู้ป่วยได้เข้ารับการฟอกไตฟรีทุกกรณีนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยโพสต์ข้อความระบุว่าพูดแล้วทำสทอนุทินจัดให้ฟอกไตฟรีทุกกรณีมีคนถามผมเยอะกับสโลแกนใหม่ของพรรคภูมิใจไทยกับคำนิยามคำว่าพูดแล้วทำที่ผ่านมาผมก็ชี้แจงไปแล้วว่าผลงานของเรามีทั้งความสำเร็จเรื่องวัคซีนที่วันนี้ก็เต็มแขนคนไทยไปจนถึงการยกระดับระบบสุขภาพเรื่องกัญชาคนไทยก็ปลูกได้ใช้ได้ขายได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ขอแค่ทำให้ถูกต้องเรื่องคมนาคมเราก็อัดเงินเข้าสู่ระบบหลายแสนล้านแถมการจ้างงานยังกำหนดให้ต้องใช้คนไทยของไทยใช้เงินหมุนเวียนในประเทศเรื่องการท่องเที่ยวเรากำลังดึงเงินนับหมื่นนับแสนล้านกลับสู่ชาวบ้านด้วยนโยบายโฮมสเตย์โฮมลอจ์มาวันนี้ผมขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งเรื่องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคของพวกผมในฐานะรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนจังหวัดนครพนมและได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตผ่านเส้นเลือดซึ่งบางครั้งก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายจึงขอให้ช่วยลดภาระท่านอนุทินท่านรับปากว่าจะดูแลและนำเรื่องมาแก้ไขไม่นิ่งนอนใจล่าสุดจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำท่านนำเรื่องเข้าที่ประชุมสปสช.ซึ่งท่านเป็นประธานอยู่แล้วและที่ประชุมอนุมัติให้ประชาชนผู้ป่วยเข้ารับการฟอกไตฟรีทุกกรณีนี่คือข่าวดีสำหรับประชาชนและเป็นเครื่องยืนยันความหมายของคำว่าภูมิใจไทยพูดแล้วทำ แฮชแท็กฟอกไตฟรีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ